สวัสดีครับ ผมแก้ว SiamEnzo AutoCar รถมือ 2 คัดสภาพคุณภาพเกรด A เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเป็นรถ Mazda 2 รุ่น 1.3 S Leather เป็นรถปี 2021 รถเลขไมล์เพียงแค่ 30,000กว่าโลเท่านั้นเองนะสำหรับคันนี้ราคา 419,000 บาทเท่านั้นเอง แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษสุดเริ่มต้นที่ 2.89%ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง นอกจากนั้นเรายังมีรับประกันหลังการขายอีก 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร รถของเราเนี่ยทุกคันเนี่ยได้รับการตรวจสภาพจากทีมงาน Inspection ของเว็บไซต์ One2Car รถเราได้คุณภาพเกรด A นะครับส่วนรถจะสวยขนาดไหนนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ไฟหน้าดีไซน์ของสไตล์ Mazda ไฟเขาจะเฉี่ยวๆหน่อยนะครับ หน้ากระจังนะครับ ลายเส้นลายโครเมียมชุดสเกิร์ตรอบคันให้เรียบร้อยเลย มาในส่วนของด้านข้างล้อแม็กขนาด 15 ติดตั้งมากับตัวรถเลย โดยจะมีเป็นแม็กลายสีเทา hyper นะครับ กระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวในตัวเลย มีกันสาดติดมาให้เรียบร้อยเลย รวมไปถึงด้านหลังจะมีชุดสเกิร์ตแต่งด้านหลังให้ รวมไปถึงมีเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยเลย แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ ฝากระโปรงท้ายสามารถเปิดได้ที่ตัวรีโมทคอนโทรลเลยนะครับเพียงแค่ว่าเรากดค้างไว้นะครับ ข้างหลังกว้างครับกว้างขวาง นอกจากนั้นเนี่ยตัวเบาะแถวหลังเนี่ยยังสามารถพับเก็บได้เผื่อเราจะสอดของที่มีลักษณะความยาวได้ด้วยสำหรับคันนี้เนี่ยกุญแจมี 2 ดอกครบๆเลยนะครับกุญแจเป็นแบบ keyless แล้วก็เป็นระบบสตาร์ทอัตโนมัตินะครับสามารถกดปุ่มได้ที่ตัวนี้เลยที่กุญแจอยู่ใกล้ๆตัวเราแค่นั้นเอง มาในส่วนของตัวภายในรถกันบ้าง ภายในรถคันนี้เนี่ยจะเป็นเบาะสีเทาเข้มเลยนะครับเป็นเบาะหนังสีเทาเข้มทั้งคันเลย นอกจากนั้นเนี่ยเลขไมล์น้อยมากนะครับเพียงแค่ 30,000กว่าโลเท่านั้นเองนะพวงมาลัยแบบ multifunction สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยเลย รวมไปถึงมีระบบ Cruise Control มาให้ในตัวด้วย ในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลมาให้เลย ระบบความบันเทิงจอ command ควบคุมเนี่ยก็จะอยู่ที่ด้านหน้ารถเลย มีติดตั้งมาใช้งานง่าย ตัวคอนโซลตกแต่งลายสปอร์ตเป็นหุ้มหนังสีเทาเข้มรวมไปถึงพวกชุดมือจับแอร์ชุดด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นลายโครเมียมทั้งหมด ระบบความปลอดภัยเนี่ยก็จะมีแอร์แบ็กมาให้พร้อมเลยนะครับทั้งคันแอร์เป็นระบบแอร์อัตโนมัติ ในส่วนของตัวคอนโซลหน้าเนี่ยจะมี USB port ให้ 2 พอร์ตเลยนะครับผมสามารถเสียบชาร์จแบตเตอรี่ได้มือถืออะไรพวกเนี้ยนะครับเกียร์เนี่ยสามารถปรับเป็นระบบสปอร์ตได้นะครับในกรณีที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะมีกล้องมองหลังอำนวยความสะดวกให้เรียบร้อยเลย ในส่วนของตัวคอนโซลกลางควบคุมจอเนี่ยก็สามารถที่จะปรับควบคุมได้ที่กลางคอนโซลได้เลยนะครับใช้งานง่ายสะดวกสบายเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับผมว่ากว้างขนาดไหนนะครับครับสำหรับด้านหลังเนี่ยแม้ว่ารถ Mazda 2 คันนี้จะเป็นรถที่เล็กกระทัดรัดแต่ภายในเนี่ยนั่งกว้างขวางสบายมากนะครับขาไม่ติดภายในเนี่ยเรียบร้อยนะครับเป็นเบาะสีเทาดำพร้อมด้วยตรงกลางเนี่ย texture สัมผัสจะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับผมหลังจากเราได้ดูรถทั้งภายนอกภายในกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรถสวยขนาดนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถติดต่อพวกเราเข้ามาได้เลยนะครับที่หมายเลข 084 นะครับ 109 3806 ผมแอดมินแก้วยินดีให้บริการนะครับนอกจากนั้นเนี่ยฝากลูกค้าติดตามช่องทางออนไลน์ของทางร้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook หรือ TikTok นะครับฝากลูกค้ากดติดกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ